มาตรงนี้โรนัลโดปาดเข้ากลางเอ็มบัปเป้ยิงเรียบร้อยเลยครับ
โอ้โหนิ่งในนิ่งช่องว่างมี
โอ้โห แล้วคุณลิดลูกนี้คุณลิด
แล้ว กูเลยยิง
ยิง
คือทีเรสครับสุดยอดครับเยี่ยมเยี่ยม TNT Red ครับผมมันเกิดขึ้นแล้วครับ
เจอหน่อย คุณสอง ไหวดิไหว ควายธนูเท่ากับกิจกรรม <laughs> มันหนักขนาดนั้นเลยเหรอวะ มา เอาก็เอาวะ <laughs> นี่เพื่อคนดูเลยนะเนี่ย โอ้โห ผมนี่ไม่อยากเติมเลยนะบอกเลยนะผมนี่คือไม่อยากเติมเลยนี่คือเพื่อคนดูเลยนะ จำไว้นะนี่คือเพื่อคนดูเลยนะ ดูชัดๆเพื่อคนดูเลยนะ สวัสดีครับน้องต้าสวัสดีครับ โธ่ <laughs> มือหนึ่งได้ดีซี2ใบเองอ๋อเหรออ๋อโอเคโอเค รักคนดูวะผมนี่รักคนดูมากถ้า500เหรียญแล้วผมยังไม่ได้ดีซีบวก8นะ ผมจะเติมให้ถึง 5,000 <laughs> มา จะบ้ากันละมัง โอ้โหไอเราก็ว่าจะไม่เติมละ <laughs> จำใจเลยเนี่ยนี่กัดฟันเลยเนี่ย กลัวเป็นโรคไตไปไหนไปไหนไปไหน นี่ไงตั๋วแรกใบแรกมาแล้ว <laughs> ลุ้นตั๋วแล้วกูลุ้นตั๋วแล้ว โอ้เกิน กด100 ทีแม่งเลยดิมาดิ มาดิ <laughs> 3 2 1 ไป ฮะ <laughs> ถามจริง ให้กูแค่ใบเดียวเลยนะ <laughs> เล่นเหลือ10เลย <laughs> ไปแบบเจียมเจียมเลยร้อนหรือเปล่า แม่ง อุ้ย 1000M มาว่ะตัวใบที่4มาแล้วเอาเว้ย หลังใบที่4อ่ะผมว่าเราต้องเป็นเพราะเราต้องรับของเว้ย อย่านิ่งสิ วิ ถือว่าเฉียบ <laughs> เล่นริ้นนะนี่ อันนี้มันเล่น อันนี้มันเล่นริ้นนะนี่ อันนี้ กูว่าเดี๋ยวมีเติมเพิ่มอีกแน่เลย เฮ้ย ไม่ได้นะ ก็ไม่เท่าไหร่ดีว่า ITC บวก8เราไม่อยู่ประมาณ 2,000M เนาะ แต่ดูว่าเราเติมไปประมาณเท่าไหร่ 5,000 บาทถูกไหม
A few moments later.
เฮ้ยขอบคุณ supporter ด้วยครับของคุณต้าขอบคุณมากครับสำหรับการ support นะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว04นะครับขอบคุณมากๆเลยครับเดี๋ยวให้น้องดูเข้ากลุ่มไลน์นะสปอนผมดีกว่าครับ อันนี้ต้องคัดใช่ไหมจำได้อยู่ หรือไม่ต้องคัดวะ ขอดูอ้วนเว้ย อุปาเมกาโน่21คู่ฟันไดโอเคอยู่ครับอุ้ยทรงดีอยู่ โหนุกลิดเซดอฟเหรอเซดุม 3,700ว่ะ โอเคอยู่โอเคอยู่ อันไหนดีวะ top 50แล้วกัน top 50ไม่ต้องคัดหรอก92 18วันเดอร์ซา MC บวก7โหดเลยแหละผมมันอยากเล่นเลยวันเดอร์ซา MC อะไรเงี้ยมันเหนียวเว้ย ฟิโก้อ่ะ108เลยเท่าไหร่วะ7,000M โอเคอยู่ เอานี้ก่อนแล้วกัน ขอโดอ้วนได้ป่าวะโดอ้วนบวก7มาได้ ลั่นมาดิ โอ้โห LH ละกูหมดลุ้นละ วิลแลสเหรอบวก7มาดิ โอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร 85เหรอ กูจิบน้ำก่อนเลย กันความเค็ม โดอ้วนท้องไหวโดอ้วนกูแปดมาเหอะโดอ้วนอ่ะมาเหอะ ไอ้เอาเฮดก็ได้วาราน BOE ที่ผมต้องการนะโบเต็ง VTR วาราน BOE โดอ้วน MC เนี่ยเยอะ MC เนี่ยอะไรก็ได้พวกกุลหลงกุลลิตเยล่าอะไรก็ได้แม่งเก่งอยู่แล้ว LH นี่ โดอ้วนก็ได้LH โดอ้วน 20 NG นี่ขอต่ำนอกได้อะ โอ้โหกูได้บวก6เขาบอกว่าขวาร้ายซ้ายดี ขวาแล้วกัน
A few moments later.
สวัสดีครับพี่นภัสดาวขอบคุณในดาว20 ดวงนะครับ เสียดายว่ะ แต่ก็คุ้มอ่ะได้บวก8มา เสียดายเลยอ่ะผมเสียดายเลยอ่ะ ปล่อยเลยผมปล่อยเลย <laughs> ใครเอาผมปล่อยเลย เพชรในตม <laughs> ไม่น่าใช่ <laughs> ค่าจบสกอร์มันเท่าไหร่เองไอ้พลังยิงมันเท่าไหร่เองวิเซลอ่ะ พลังยิง102เองครับ แต่ดี ดี ดีอยู่ตัวนี้ ถ้าฟูลดอทมุนนี่ โคตรโหด <laughs> กูทำไง กูเรียนดอทมุนเนี่ยกู โอ้โหกูต้องคัดถึงเมื่อไหร่เนี่ย อ้าวเหี้ย สวัสดีพระชาราชัยด้วยครับติดหน้าผากให้หน่อยเพื่อ <laughs> คำถามคือเพื่อ ลองแล้วจะรักเลย โอ้โหกูต้องเอาอะไรออกนี่ อาจจะมีการปิดหลอดเกิดขึ้นเนาะ ปิดมาก่อนเดี๋ยวดีดให้ดู อ้าวเฮียละหมด <laughs> ใส่ฟันไดยังนี้ ใส่ฟันไดแล้วมีกำลังใจว่ะ ไม่มึงอย่าวิ่งออกมานะ <laughs> กูใส่อุตส่าห์ใส่มึงเข้ามานะ อย่าเสนอหน้าออกมาเชียวนะ <laughs> ส่วนเขาแต่ไม่พอใช่เหรอรอได้รอได้กระบี้พอไหวครับพอไหว20 CS ผมว่าผมได้วาลาแน่เลยวะ คือ <laughs> อะไรครับเนี่ย ทำไม ผมก็แม่ผมก็มีถูก ชิเดียวบิโลเชี่ย เก่งปะวะ <laughs> เฮ้ยมันใช้ได้นะสองเท้า ไอ้ตะมอน <laughs> เฮ้ย เอาดี เฮ้ยมันโหดอยู่นะใช่ปะ เดวิโลเนี่ยผมจำได้อยู่ ลู <laughs> เสียงหลงเลยกู โอ้ยใครคิดถึงวะนี่ โอ้ย
Suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desire, set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire.
นับหนึ่ง 2 3 <laughs> ทำใจไม่ได้ 5 6แล้วก็โดอ้วน LS 6
With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill.
ลูก <laughs>
My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the silence.
เดือดเกิน เดี๋ยวเลี้ยงก่อนเลี้ยงก่อน โอ้
Nightmares creep while you and me repeat.
เจ็บไปทั้งหัวใจ
This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting
เดี๋ยว
and always hesitating.
5ตัวนี้มันติดนะ
Kryptonite desires set my heart afire.
มันเดือด เกินว่ะ ถ้ามันติดมันเดือดเกินว่ะ
Heart on
ก็ภาวนาขอให้มันติดแล้วกันครับ ผมก็อยากเห็นมันติดอะ
my heart afire.
LH เพิ่งติดไป MC จะมาเหรอ ไม่รู้ พี่เขาอยากได้ ID พี่บอดเวครับ ขอบคุณพี่บอดเวอีกทีนึงนะครับพี่ ขอบคุณมากครับ ก็ขอให้มันติดแล้วกัน เลข9คราวนี้ผมเอาเลข9เลขมงคล เราต้องพึ่งของแล้วพึ่งไสยศาสตร์ละ เอาเฮดกูได้ไปแล้ว นับ1 2 3
A few moments later.
9 9ครึ่ง
โอ้ยเจ็บไปทางหัวใจทำมายังทนเริ่มมาอีกกี่หนหน้าคนใจร้ายปวดไปทางหัวใจแทบจะเจียนตายขาดเธอไม่ได้เพราะฉันต้องใจเธอ
เออ
Inside a crowd, 'cause I can't see you anywhere. 'Cause I don't wanna know, I swear I should go, no, I don't wanna let you down. You just wanna know how far I will go, 'cause you know I will stay around. So let me know where to go. So let me know where to go. I wanna find you.